เดี๋ยวเราไปชมบ้านนินจากันว่าเขาซ่อนอาวุธอะไรไว้แล้วนะคะ
ชาติที่แล้วเนี่ยผมเคยระลึกได้ว่าผมเป็นนินจามาก่อน
ระลึกเลยเหรอ
แล้ววันนี้ก็เหมือนก็ได้กลับมาที่บ้านเก่าอีกครั้งหนึ่ง
ขาไปคือดูจะสนุกมากพอขากลับอารมณ์อึมครึม เพราะ
สวยคือยอมรับเลย คุ้มทุกช็อตตั้งแต่ทางเข้าเปิดห้องโถงใหญ่ไป
ไปให้ถึงล้าน sub ฝากกด Subscribe ให้พาวหน่อยนะคะ
และนี่นะครับคือภูเขาไฟฟูจิ
สวัสดีค่ะ
โอไฮโอไซมัส
<laughs> นี่ก็เป็น EP 2 นะคะ ยังอยู่กับพาวในช่องพราวฟ้า_kk นะทุกคน เรายังอยู่ที่ฟูจิ
มารุอิเรียวกัง
<laughs> เรียวกังนี่พาวเพิ่งเคยมาพักเป็นครั้งแรกเลยนะพาวเพิ่งรู้ว่าโต๊ะกินข้าวกับตรงจุดที่นอนนี่คือจุดเดียวกัน
เรียวกังก็คือโรงเตี๊ยม
โรงเตี๊ยมคืออะไรอ่ะ
โรงเตี๊ยมก็คือเหมือนกับที่พักไงเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ว่าเรียวกังเขาจะไม่ใช้คำว่าโรงแรม
อ๋อเหรอ
ยังยึดถือปฏิบัติธรรมเนียมประเพณีของคนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ในเรียวกังก็จะมีออนเซ็นอาหารก็เหมือนคล้ายๆกับโอมากาเสะแต่พี่ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอีก
เป็นคอร์สอะ
เป็นคอร์สที่เขาบังคับให้เรากินอะ
ห้ามเปลี่ยนด้วยนะมีแบบไหนก็ต้องแบบนั้น
ไม่มีสิทธิ์เลือก
อย่างเสียไม่กินเนื้อก็คือก็เสิร์ฟเนื้อมาด้วยเพราะว่าห้ามเลือก
เคลียร์ออกเองเคลียร์ออกเอง
<laughs> อ่ะชอบไหมที่นี่
มาซึมซับบรรยากาศเนาะพาพ่อแม่มาวันนี้สองแม่ตื่นเต้นดี
อ่ะจริงๆเขาน่าจะทิ้งเราแล้วแหละเขารักกันเองสองคน
เขาอยู่กันสองคนพอแล้วก็เป็นอะไรที่น่าจดจำนะเพราะว่าหนึ่งคืนพอแล้ว
แต่เราก็ไปอีกนะหมายถึงว่าก็พักวิวภูเขาไฟฟูจิแต่ว่าย้าย
เขาได้ไปโรงแรมแล้วเขาได้ไปโรงแรมแล้ว
นี่ทุกคนให้ดูก่อนวิวนี้วิวห้องนอนหมามีจะเป็น lake แบบนี้ค่ะทุกคนแต่ว่าห้องนอนพาวเมื่อเช้าที่พาวถ่ายให้คือเห็นภูเขาไฟฟูจิเลยแล้ววันนี้น้องก็ออกมาด้วยนะคะก็คือท้องฟ้าแจ่มใสเราน่าจะได้รูปสวยคลิปสวยกันไป
อากาศหนาวเย็น
ไหนวันนี้รักเด็กขนาดไหน
วันนี้รักเด็กมากเลยล่ะ
ไหนทำมือสิ
อันนี้รักเด็กแบบนี้เลย
ประมาณนี้เลยเหรอ
นี้เลย
อุ้ยวันนี้เราจะมีโปรแกรมไปไหนบ้างเสี่ย
เดี๋ยวจะไปดูบนภูเขาดูฟูจิแบบ360องศาจะไปล่องเรือนะแล้วก็
อุ้ยวันนี้อากาศหนาวมากเลยอ่ะพี่
แล้วเสร็จแล้วก็เราก็จะเข้าโรงแรม
อ่ะ outfit check
Dior อีอามิลิอีกางเกงอะไรไม่รู้ซื้อพอนโต้อีรองเท้า Dior อี
ไหนทำอี
อี
นี่มันวิวแบบ ซ่อนแอบไว้นี่หว่า พี่เบสกับพี่ออมเป็นผู้ค้นพบอยู่บนดาดฟ้าโรงแรม นี่มีกล้องส่องด้วย ตอนนี้เราก็กำลังต่อแถวค่ะเพื่อที่กำลังจะขึ้นเขาเรียกว่าอะไร
กระเช้า
กระเช้าเหรอ
เช้าขึ้นไปบนเขา
ไปดูวิวพาโนรามาของฟูจินะคะ
ถูกต้อง
ค่าเข้าก็คือขึ้นลงเนี่ย900 เยน
ขึ้นอย่างเดียว450
ใช่แล้วพี่จะเดินลง
ก็แล้วแต่
อีกครึ่งชั่วโมง
ผูกพันกับธรรมชาติแต่พี่ไม่รักธรรมชาติ
ลาก่อนละเพราะเด็กกลัวหมี
กลัวหมี
แต่ถ้าเจอหมีจะทำไง หายใจด้วย หายใจด้วย
หมีไม่รู้ตอนนี้แต่โบท็อกต้องเข้าแล้ว
หนาวไหมคะ
สบายสบายนี่
กำลังจะขึ้นไปแล้ว
นี่นะครับคือเทพกระต่ายนะครับ โอ้โหเป็นเทพประจำปีเกิดผมด้วยนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่หมู่บ้านนินจาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เสียงเบาๆหมู่บ้านชื่ออะไรคะ
ชิโนบิโนะซาโตะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปชมบ้านนินจากันว่าเขาซ่อนอาวุธอะไรไว้
ไปเล่นนินจาโชว์ skill นินจาให้ดูว่าพี่ว่าชาติที่แล้วพี่เป็นนินจา
ตอนนี้ก็เห็นวิวฟูจิแล้วก็คือ
ทุกที่เป็นฟูจิ
ทุกที่เป็นฟูจิมันคืออยู่ทะเลสาบคาวาฟูจิโกะป่ะเมื่อกี้เด็กเห็นป้าย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ บ้านนินจานะครับบ้านนินจาเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่านินจาที่เขามีในละครในหนังที่เราดูกันมันจะมีจริงที่นี่หรือเปล่า
อยากเห็นนินจาหล่อๆมากเลยมีหรือเปล่าเนี่ย
ไปยัง ไปแม่เดินไปเดินไป ไงต่อ ไม่ตกใจ มีแค่หุ่นผี
หุ่นมีหุ่นอย่างเดียว
ไม่แล้วตอนแรกเห็นบอลคนแรกเดินเข้าไปแล้วอุ้ย
นี่จะทำการปาดาวกระจายแล้วนะคะ
ชาติที่แล้วเนี่ยผมเคยระลึกได้ว่าผมเป็นนินจามาก่อน
ระลึกเลยเหรอ
แล้ววันนี้ก็เหมือนก็ได้กลับมาที่บ้านเก่าอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ผมจะโชว์ skill ให้ทุกคนได้ดูนะว่าวิธีการปา ดาวกระจายที่มันถูกต้องเนี่ยมันต้องปากันยังไง
อย่าพูดเยอะดีกว่านะเด็กว่า เรามาดูฝีมือ เฮ้ย เฮ้ยโดนเรื่องแล้ว
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยมันมาของดีแล้ว ขมักเขม้นมาก เคยมาแล้วร้านนี้
เรื่องของหมูไว้ใจโบ๊ทได้เลย
อร่อยไหม
โอ้ขอเป็นหมูเลยได้แล้ว
อร่อยไหมพี่เบส
ในปากอ่ะ
นิ่มมากเลย
นิ่มมาก
อ่ะวันนี้เราก็ได้มาขึ้นเรือนะคะ มีโอกาสได้มาล่องเรือนะ อยู่ที่ทะเลสาบ <laughs> เราต้องพูดแบบกระซิบกระซิบด้วยเพราะว่าเป็นธรรมเนียมของคนญี่ปุ่นนะคะในบนเรือเนี้ยเหมือนเขาพูดกันเบามาก แล้วก็ต้องพูดแบบกระซิบกระซิบนะคะกำลังอยู่ที่ทะเลสาบอาชิ แล้วก็บนเรือชื่อว่า Victory จริงๆแล้วคือเขามีทั้งหมดเนี่ย3ลำ แต่ว่าเราได้นั่งลำสีเหลืองก็อีก2ลำชื่อว่าวาสะแล้วก็ Royal 2 นะคะ มารอบนี้ก็คือ ได้นั่งเรือได้ล่องเรือไม่เคยเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาล่องเรือในทะเลสาบที่ฟูจิ เราได้นั่งอยู่ตรงโซน First Class ก็ในนี้คนน้อยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อแบบนั่งกันอยู่ท้ายเรือ คนก็จะเยอะนิดหนึ่ง เดี๋ยวพาไปชมวิวบนดาดฟ้า เพราะว่าเมื่อกี้พี่ดำขึ้นไปแล้วเขาบอกว่าสวยมาก
ก็สวยงามตอนนี้บนเรือ สะดวกสบายสะอาดนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำวิวทิวทัศน์ก็คือตอนนี้เราเลียบ ทะเลสาบนี่คือจะเป็นภูเขานะคะ เป็นภูเขา แล้วตะกี้ที่ผ่านมาจะมีพระอาทิตย์อยู่ตรงช่องเลยคล้ายๆช่องคล้ายๆเหมือนคล้ายๆเป็นรูปหัวใจเลยนะ แล้วก็มีพระอาทิตย์ขึ้นตรงกลาง ตอนนี้ก็กำลังล่องไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวก็แนะนำทะเลสาบ อาชิ อย่าลืมมาที่นี่กันนะคะ สวยจริง
อันนี้เราก็อยู่ที่ชั้นดาดฟ้าแล้วนะคะ ก็สามารถแบบชมวิวได้เลย น่ากลัวนะ อันนี้เหมือนกัน จะบอกว่าใช้เวลาล่องเรือประมาณ 25 นาทีนะคะ
15 นาที
ทำไมนานอ่ะ
15 นาทีแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเป็นรอบอีกรอบนึงจะเป็น25 ทีเพราะมันจะมืดแล้ว
แล้วแต่รอบ
ใช่
เรากำลังถ่าย vlog จากกล้อง Osmo Pocket 3 นะคะ
สปอนเซอร์
ไม่ซื้อเองอยากลอง เพราะว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ Harry Potter นะคะ
อืม
คือ Universal ปะ
Warner Brother
Warner Brother นะคะ ก็เลยอยากได้กล้องขนาดเล็กกระทัดรัดเอาไว้ถ่าย vlog อันนี้ถนัดมากเลยนะ แล้วก็น้ำหนักเบามากด้วย เด็กว่าเลิศนะ พี่จะได้ไม่ต้องแบกกล้องหลายอัน
ดีละดีละโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไป Warner Brother ที่โตเกียวนะครับใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงในการขับรถ
เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ฮาโกเนะนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งรถจากฮาโกเนะเข้าไปที่โตเกียว นะครับไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
เป็นครั้งแรกเลยที่จะได้ไปแฮร์รี่เด็ก request เองนะคะ เพราะว่ามาญี่ปุ่นหลายรอบแล้วก็ไม่เคยได้มาแฮร์รี่เลย เพราะว่ามันอยู่ไกลเหรอ
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันมีอะไรบ้างพี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
<laughs> ก็แค่อยากไป ดูบรรยากาศข้างในนะคะ จะได้แบบว่า
อ่า
เอ้ย มาเช็คอินสักหน่อยถึงแล้ว
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าใน Harry Potter Warner Brother เนี่ยเขามีอะไรบ้าง
โอเค
นะครับแล้วก็
ก่อนไปดูนะคะอ้าวแล้วก็อะไร
เด็กไม่ยอมอาบน้ำวันนี้เหมือนเดิม
เกี่ยวอะไรเนี่ย
เหมือนเดิมเลย
เกี่ยวอะไร
ทำไมเพราะอะไร
ก็มันช้า จะให้บอกไหมเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะพี่อยู่ในห้องน้ำเป็นชั่วโมงอ่ะ ไม่รู้ถูอะไรอยู่
อ่า เออทุไรอยู่อีกแล้วพี่ปลุกหนู3 รอบแล้ว
แล้วเด็กก็ตื่นเลย
ไม่ตื่นเลย
แล้วเราจะมาเถียงกันทำไม
<laughs> ไม่ตื่น ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเด็กกับเสีย
เด็กกับเซีย ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องมาแต่งหน้ากันก่อนนี่ แล้วเราก็พกสิ่งนี้นะคะ ปิ๊งๆ มีถุงผ้าแล้วนะคะทุกคน ครีมซองพราวฟ้าสกินแคร์นะคะ เป็นครีมองุ่นที่จะทำให้หน้าของเราชุ่มชื้นยาวนานถึง 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่ามีสารสกัดของไฮยาอยู่ในนี้ถึง 8 ชนิดเลยนะ ล็อกไว้เลยนะคะ เหมือนเป็นแบบเนื้อครีมจะเป็นแบบฟิล์มที่จะเคลือบผิวแบบบางๆอย่างนี้นะคะ นอกจากมีไฮยา 8 ชนิดนะคะ ก็ยังมีไนเอซินามายนะคะ ทำให้รูขุมขนกระชับ แล้วก็หน้ากระจ่างใส รวมถึงมีอะโลเวราด้วย ทำให้ผิวของเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบของผิว เนี่ย ผิวแดงๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็จะหายไปนะคะ ก็ทาไปเลย หน้าของพาก็คือแบบไม่แห้งเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในอากาศที่ เลขตัวเดียวไปจนถึงติดลบอะทุกคน คนอื่นก็คือผิวแตกบ้างแห้งบ้างหน้าลอกเป็นขุยบ้างแต่คือฉันรอดค่ะ อย่าลืมไปหาซื้อนะ แบบซองก็คือซองละ 79 บาท ช่วงนี้ก็จะมีถุงผ้าแบบนี้ไปให้ด้วยนะคะ 10 ซอง 690 บาท ซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ หรือว่าสั่งซื้อได้ที่ description หรือคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงแรม The Prince Hakone Lake Ashinoko นะครับถ้าเกิดพูดไม่ผิดนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างโรงแรมที่นี่ติดอยู่กับทะเลสาบของฮาโกเน่เลยนะครับผม
มีภูเขาล้อมรอบนะฮะบรรยากาศน่าจะประมาณเลขตัวเดียว 3 4 5 องศาประมาณนี้
ไปดูกันว่า เราจะพาทุกท่านไปดูอะไรพร้อมหรือยังครับ นี่คือบริเวณ ด้านข้างของโรงแรม Prince Hakone ครับ นี่เป็นไง
นี่เป็นไง
มันจะ10 ประการ
ไม่ใช่
ไม่ใช่10 ประการ
ไม่ใช่เฮ้ยมันจับที่หน้าหนูคนเดียวเลยอ่ะพี่เบส
เฮ้ย
เห็นปะมันให้หน้าหนูอยู่ตรงกลาง มันอะย้าย
เฮ้ยไม่สนใจแพท ไม่สนใจพี่เลย
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปซื้อเสื้อคลุมนะคะก่อนที่จะเข้าไปทัวร์ ข้างในแล้วตรงนี้ก็คือมีของให้ซื้อเยอะเลยนะคะเป็นของฝากก็ได้เลยก็โอ้ใครที่ชอบ Harry Potter ต้องประทับใจในสิ่งนี้เดี๋ยวพาไปดูกันว่าด้านในมีอะไรขายบ้าง นี่ได้กันมาแล้วนะคะพอให้เป็นพิธีสัญลักษณ์ก่อนแล้วค่อยออกมาช็อปแบบจริงๆตอนแบบเราออกมาแล้วพอได้ผ้าพันคอส่วนมามิ
มันไม่ได้หมวก
<laughs> เป็นไง หาซื้อจนได้แล้วนะ
นะมันต้องมีสัญลักษณ์ไม่มีสัญลักษณ์มันเดี๋ยวมาไม่ถึงไง
ชุดคลุมไหมชุดคลุม
ซื้อไม่ทัน
ไม่ทันเหรอ
เดี๋ยวออกมาก่อนค่ะเดี๋ยวจัดเต็มไป1แมตช์เอาไปไว้ที่สตูดิโอของเรา
แต่ว่าผ้าพันคอนี่ 1,000 บาท
ใช่ 4,000 เยน
4,000 เยน
แล้วก็หมวกก็ 4,000 เยน
ก็ไม่แพงมากนะ
ไม่แพงไม่แพงตอนนี้กำลัง จะได้เข้าไปแล้ว ชุดพี่ออมเหมือนถูกเลือกมาแล้ว
เราต้องมีอีกอันนึงให้เฮียเฮียต้องใส่อย่างนี้ เฮียต้องใส่คนละบ้าน
ว้าว อุ้ยอันนี้คือสถานที่จริงเลยปะ ที่เขาถ่ายอ่ะ
โอ้ย
ฮะ
ที่อังกฤษดิ
เหรอ
อันนี้เขาเซตฉาก
เธอเหมือนมาก เธอเข้ามาฉากเหมือนในหนังเลยอะ
นี่คือโต๊ะอาหารไงโต๊ะกินข้าวอาหารกลางวันอ่ะ
โต๊ะกินข้าวที่เขาโยนกันปะ
ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์อยู่นั้น
เราไปดูศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์กันดีกว่า พี่จะอยู่บ้านไหนเนี่ย มีอยู่ 4บ้านเอาให้อยู่บ้านใคร
ที่ยังไม่รู้เลยบ้านใคร บ้านอะไรดีอ่ะ บ้านเมตตาบ้านกรุณาบ้านปราณีบ้านอุเบกขา
ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่แล้ว ที่เลือกหมวกอยู่ตรงนี้ไงที่ฉากนั้นน่ะที่เขามาเลือกหมวกว่าใครอยู่บ้านไหนอ่ะ
อ๋อเลือกบ้านใช่ไหม รู้อยู่บ้านไหน
หนูอยู่บ้านไหนให้ดูดิ
บ้านใคร
บ้านกริฟฟินดอร์หรือเปล่าบ้านแฮร์รี่บ้านคนดีเขาอยู่กัน
บ้านแฮร์รี่ อ่าบ้านแฮร์รี่
บ้านพระนาง อลังการอ่ะทุกคนแต่ละฉากเขาสร้างคือแบบมันดูทุ่มทุนสร้างนะ
เขาต้องทุ่มทุนสิ
แต่ละฉากคือว้าวอ่ะแล้วมันแบบมีเหมือนในหนังเลยอ่ะทุกคน
ใช่ครับ
อะ นักแสดงเป็นไง
เหนื่อย
<laughs> ผลงาน acting เป็นไงคะ
ฮะ
ผลงาน acting
acting คิดว่าเขาซ้อมไงก็เลยยัง acting ไม่ดีเท่าที่ควรโอ้โห
น้อยเกินไปเหรอ
น้อยเกินไปนี่ถ้ารู้ว่า
ถ่ายอยู่
ตอนนั้นเขาถ่ายอยู่แล้วโอ้โหมาดิโห มีท่า
<laughs>
โอ้ยอะไรเงี้ย
ทุกคนก็จำลองนะคะจำลองเหมือนอยู่ในหนังจริงๆได้ถ่ายจริงๆนะคะ ไม้กายสิทธิ์นะคะของแต่ละคนนะทุกคนก็คือจะไม่เหมือนกันนะถ้าสังเกตนี่ หัวใดๆต่างๆแต่ละอัน จะมีความแตกต่างกันนะ
ของ Harry Potter นี้
อันไหน
เบอร์2
เบอร์2ของแฮร์รี่
อะไรนะลูก
เบียร์
ต้องชิม
หวาน
เป็นไงคะ
เราก็คิดว่าเบียร์จริงๆหวานเจี๊ยบๆหวานเหมือนน้ำหวานเลยอะ
ขนมอ่ะ
แต่มันหอมนะ
แต่ว่าหอมมากกลิ่นหอมมาก
ตอนนี้เราอยู่ตรงที่ข้างนอกใช่ไหมพักครึ่งเหรอพี่เบส
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะที่นี่
ดีอะสวยดีเนาะข้างในเห็นตะกี้ป้าที่เป็น
ทำดีเนาะ
ไอเนี้ยเป็นป่าต้นไม้อะสวยมาก
แมงมุมอะนะ
เออ
ดูลึกลับนะตรงนั้น
เหมือนบ้านผีสิงอะ
แล้วตรงนี้นะครับเป็นบริเวณคาเฟ่นะครับที่ทานอาหารนะครับเขาจะมีบัตเตอร์เบียร์เมื่อสักครู่นี้เนาะแล้วก็มีบริเวณนี้จะกินข้าวกัน ก็พอดีไปช้อปปิ้งต่อก่อนออก
ไปซื้อของ
เธอซื้ออะไรมั่ง
ซื้อเสื้อคลุมไง
เสื้อคลุมเอาสีอะไร
เอาทุกสีมีสี่สี
เอาสีตัวเหรอ
นี่เข้ามาก็จะมีรถไฟตรงนี้อีกนะคะ เหมือนในหนังเลย พามาดูนะคะว่าวิธีการถ่ายทำตอนที่ ตัวละครเนี่ยเขานั่งรถไฟแล้วมันเป็นฉากยังไงก็เหมือนแค่นั่งเฉยๆเองทุกคนฉลาดมากเลยอะ นี่ให้ดูนะคะ Amazing ไหม ดูวิธีการ
จริงๆก็คือจอดไว้เฉยๆ
จอดไว้เฉยๆเลยค่ะ
แต่ว่า
อุ๊ยอะไรอ่ะ
จอเขาต้องคุณภาพดีมากๆนะ
ใช่ไม่นั้นมันจะไม่สมจริง อันนี้นะคะเขาก็คือเหมือนเซตฉากขึ้นมาแบบ ใช้ทุกอย่างให้แบบเบาที่สุดนะคะ สร้างขึ้นมาใหม่หมดเลย
เออ ถ้าเขาจ้างเขาไปทำบ้านคนไหมล่ะ
เนี่ย ทำไมอ่ะ
เขาทำดูแบบ ปานีตดีจัง
จ้างเขาไปทำอะไรนะ
ช่างเขา สร้างบ้านเหรอ
<laughs>
รีโนเวทใหม่
รีโนเวทบ้านเลยเหรอ
เอลฟ์
มีเอลฟ์ด้วยข้างหลังนี้
ด็อบบี้ก็มาเพื่อช่วยแฮร์รี่พอตเตอร์กับพวกเพื่อนๆ
โอ้เอลฟ์อยู่ในเรื่องนี้เหรอไม่ใช่ไอ้นี่เหรอที่แบบ
รอดริง
แหวนของข้า
รอดริงอ่ะ
เรื่องเดียวกันปะ
คนละเรื่อง
ใช่ไหมอ๋อโอเค
นี่ เช้าวันถัดมาแล้วค่ะ
แม่แรงมา
<laughs>
ไม่เอาแม่มันยังไม่ติดหู
นี่ <laughs>
ยังไม่สวย
หาละคร
วันนี้ก็เหมือนกับถ่าย vlog เลยเราจะเดินเดินเดินแล้วก็เดินไปหาที่กินแล้วก็ที่ช้อปปิ้งกันใช่ไหมลูก
วันนี้เป็นวัน free day ค่ะก็ไม่มีอะไรหาของกินเดินเล่นช้อปปิ้งนะคะในเมือง
Free day ใช่ ใช่เล็กๆน้อยๆแบบนี้เหรอ
ใช่อยากได้อะไรไหม อืม
อุ้ยทุกอย่างที่ลูกซื้อให้
เอาครับผม
ซื้ออะไร
มันไม่อยากได้ต่างหูอะตอนเนี้ย
ต่างหูอีกแล้วเหรอ
ใช่อยากได้
ก็ใส่อยู่นั่นก็คู่ใหม่นะ
นี่ก็คู่ใหม่สิแต่ว่ามันมีคู่เดียวอะมันยังไม่มีเปลี่ยนอยากได้เปลี่ยนแล้วพอนะ
<laughs> พ่อบอกว่า
<laughs> พอยิ้มพอยิ้ม
แล้วแต่ครับผม
แล้วแต่เลย
ตอนนี้นะคะเรายังไม่ได้กินราเมงอิชิรันเลยราเมงข้อสอบ
ใช่
เราก็เลยกำลังจะเดินไปกิน
แล้วมันเหมือนกับไอ้ที่บ้านเราไหมไม่เหมือน
บ้านเลย
ก็ต่างนิดหน่อยอ่ะแต่ว่าที่ญี่ปุ่นอร่อยกว่าเพราะเขาเป็นแบบต้นตำรับไง
ต้นตำรับของเขาเก๋
โอเคต้องไปลอง
ตัวใหญ่มากทุกคน โอ้โห พาวกินแบบ เผ็ดระดับ9เขามี10ระดับเอาระดับ9ไปเลยสิจ๊ะแล้วก็สั่งเป็นเซตแบบจุกๆเดี๋ยวเรา มาชิมกัน อร่อยไหมเตี่ย คลิปนี้ต้องอัดเป็นหลักฐานเลยเนี่ย33 ปีที่เกิดมา ซื้อรองเท้าให้น้องชาย โอ้โห น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลไหมแม่
ใช่ ซึ้งสุด
อ่ะของพี่ดำได้คู่ไหนนะของพี่ดำ
พี่ดำได้ตัวนี้ครับ
ๆสีฟ้า
สีฟ้าเหรอซื้อสีฟ้าเหรอนึกว่าซื้อสีดำไม่น่าเชื่อนะคะเนี่ย ภาพประวัติศาสตร์
ไซส์ only ไม่มีไซส์จ้ามีแค่ไซส์นี้ไซส์เดียว
อ้าว
โอดงั้นเดี๋ยวไปดูร้านอื่นนะเดี๋ยว
เนี่ยไม่ มีบุญนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าจะได้ไหมวันนี้
โอเค
ความรู้สึก
ลูกชายเขารักกัน
โอ้ยเป็นปลื้มคนเป็นแม่ปลื้มเลยเป็นปลื้มมากเลยนะเขาคิดถึงน้องไปไหนนะอยากซื้อของฝากน้องเนี่ยโอ้ยแม่ชื่นใจมากเลยเราก็ต้องขอบคุณเจ้าภาพหลักด้วยนะ
เป็นปลื้มเหรอ เจ้าภาพหลักคือใคร
เจ้าภาพหลักผู้สนับสนุน พราวฟ้าสกินแคร์
พี่ดำได้ครบทุกอย่างไหม
ล้มละลายจ้ะ
<laughs>
ซื้อให้น้องชายเรียบร้อยแล้วนะนี่ของน้องชายเนี่ยคือได้แล้ว
ว่าไปนะอันนี้คืออย่างแรกเลยไหมที่ซื้อให้น้อง
อย่างอุ้ยสองอย่างเคยซื้อรองเท้าให้อีกคู่นึงสองสามอย่าง
สองอย่าง
เอ็นดูนะอาจจะพูดอะไรไหมปิดคลิปละ
ก็อยากจะบอกว่าน้องพาวจ๋ารอบหน้าพาพี่ดำมาอีกนะ
รักนะ
อันนี้มาครั้งแรกนะ
อันนี้คือบอกเลยขอบคุณทางบ้านเสี่ยโบ๊ทพ่อเนาแม่เล็ก ออมแล้วก็เบสด้วยที่เอ็นดูอดำแล้วก็ที่
พาดำมาคือดีใจพูดง่ายคือดีใจมาก
เอ็นดูนะเขาเอ็นดู
แล้วก็เนี่ยน้องสาวด้วยมีส่วนแม่ก็มีส่วนที่พี่ดำได้มาในรอบนี้มาครั้งแรกแล้วก็คิดว่ารอบหน้าก็จะต้องตามติดเขากันมาอีก
ขอติดสายให้ตามเหรอ
ใช่
ให้มาไหมคะรอบหน้า
ให้มาอยู่แล้ว
เขาชอบญี่ปุ่นมากๆ I love Japan
I love Japan
I love Japan วันนี้พาก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ
เด็ก
ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วก็ Happy New Year นะคะทุกคน
ใช่เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปสวยๆน่ารักของครอบครัวเรานะคะทุกๆคนมาให้ดูกันบ่อยๆ แล้วก็อยากให้พระฟ้า ทำคลิปอะไรนะครอบครัว
คอมเมนต์
มาบอก
คอมเมนต์มาบอกนะคะ
ด้านล่างได้เลย
ครอบครัวเราเป็นครอบครัวตลกเราเป็นสายฮานะคะ
ก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดใครอยากเห็นคุณแม่ทำกับข้าวเม้นไว้ว่าอยากให้คุณแม่ทำแกงอะไร
ไอ้ยะ
เดี๋ยวคุณแม่จะจัดให้เพราะว่า
ไอ้ยะ
ปีหน้าแกจะกลับมา top form เหมือนเดิมแล้ว
top form
แกจะเริ่มกลับมาทำกับข้าวเหมือนเดิมแล้ว
เดี๋ยวมีรายการอีกแม่มีเรื่องเล่านะ
อืม
เดี๋ยวจะมาให้เล่าอะไรกันอีกนะเรื่อยๆแต่ตอนนี้ไปก่อนเพราะว่ามือหนาวมากเดี๋ยวต้องเรียกแท็กซี่กลับโรงแรมนะ
เออ เอ อใช่โอเค ไปเถอะหนาวมากโอ้ย เย็นที่สุดเลยไป
ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย